น่าดูนะเพลงเพิงภาพเพิ่มสวยนะ
เป็นหนังรัก
ดูเงาเงาดี
หนังรักโรแมนติกอ่ะมีองค์ประกอบของหนังรักที่ดีหลายอย่างสวัสดีครับนี่อาร์ตี้ครับ
สวัสดีครับ พี่โจงฮะต้อง
หนุ่นโต้ง วันนี้เจอกับเราวันนี้เราเป็นอะไร
เหมือนเดิมเหมือนเดิมวันนี้เราสามทหารเสือ
Three Musketeers เฮ้ยเมื่อก่อนมีหนังเรื่อง Three Musketeers นะหนังฝรั่ง
อ่ะมี อัศวินโต๊ะกลมเหรอ
เจอกับเราสามคนนะครับ
ใช่ป่ะ
สามทหารเสือใช่ไหม
สามทหารเสือ
เดี๋ยวเราเป็นสามทหารเสือพระเจ้าตากครับผม
วันนี้เรามา อยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง reaction trailer ครับ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ครับผม
ถูกอกถูกใจมาพูดคุยกันได้คลิปได้เออร์ตี้ตอบทุกคน
ตอบทุกคนฮะด่าก็ตอบ
เราก็ตอบ
วันนี้เป็นหนังพี่หนังโรง
อ๋อเป็นหนังโรง
Under Parallel Skies
รักใต้ฟ้าคู่ขนาน
โอ้
ตรงตัวเลยเหมือนเป็นฟิลิปปินส์พวกกับก็เป็นฟิลิปปินส์นะพี่
ว้าว
เอาหนังฟิลิปปินส์
อ๋อแต่เอาพระเอกไทยไปเหรอ
น่าจะ
เอ้ยนี่อยู่เดือนกรกฎาคมมีคนจ้างเราตัดหนังสิงคโปร์นะ
ครับพี่ อะไรอ่ะ เอ้ยจริงเหรอ
พูดจีนด้วย
พูดจีนด้วยเหรอ
yes กูก็น่ารับนะ ดูกัน
ผมต้องไม่รู้กี่ครั้ง แต่เธอสอนให้ผมรู้ว่า
เฮ้ย
ไม่เศร้า ไม่ได้แปลว่ามีความสุข
วินเหรอ
ครับพี่วิน
เขาไม่เคยยอมแพ้ในตัวผม
แต่คนอ๋อเสียงไทยอ่ะ
พูดไทยเลยนะเด็กแก
พูดไทยเลย
โอ้ขึ้น Warner Brothers เหรอ
พูดไทย
What brings you to Hong Kong? I'm looking for my mom.
เพลง ประกอบภาษาจีน
Sir, is there anything else I can do for you?
อุ้ยน่า รักว่ะ
I don't need help in anything.
อันนี้นางเอกฟิลิปปินส์
Huwag kang iinom-inom kung di mo naman pala kaya.
ครับ
May itsura naman pala si Coke. I bought you this Thai food from Thai Street in Little Thailand.
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
Money cannot buy.
ไทยแลนด์
ทำไมต้องไทยแลนด์
Are you enjoying your talk?
เขาคนจีนไง
Yes?
I
สำเนียงจีน
อืม
bought your happiness! Your mom is missing.
สิงคโปร์มันก็เป็นแบบ เป็นพวก
I really need to find her.
สิงคโปร์จีนสิงคโปร์แขกมันหลายเชื้อชาติในบ้านเขาเนาะ
อ่าใช่ ใช่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นจีน
Sunrise
เฮ้ยสวยเนาะพอ location สิงคโปร์สวยเนาะ
and sunset. Sometimes these little transitions,
เอ้ยอันนี้สิงคโปร์เหรอ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์พี่
ฟิลิปปินส์ อ๋อ ฟิลิปปินส์สวยนะ
they define the true meaning of
สวยสวยสวย
สวยจัง
life.
ฟิลิปปินส์มีแขกด้วยเนาะ
I never thought that you were that smart.
มีฮะ
มีไหมแต่ส่วนใหญ่
I'm smart,
แต่จะมีความคล้ายคน
จะเป็นคริส
ไทย
I wish.
ตากาล็อกอะไร
มากกว่า
อ๋
เงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ
I guess it's more of my family
ตินา ไง
ใครอ่ะ
that I miss.
คริสติน่าอากีเลร่า
อ๋อโอ้โหอากิระเฉย
อากิล่า
อากิ
As well.
พี่ตินาเป็นลูกครึ่ง
ระ
Like,
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
Best friend forever.
คนฟิลิปปินส์สวยนะ
อ่าอ่าอ่า
boyfriend forever.
ที่มาริวันไงเป็นฟิลิปปินส์เลยแหละนั้นอ่ะไม่ใช่คนไทยเลย
อันนี้คือ ไบร์ทที่เป็นไบร์ทวินปะ
อ่าอันนี้เป็นใช่ครับวิน
วินวิน วิน
ไว้คู่กับไบร์ทวินใช่
Tired.
คือคนนี้ใช่ไหม ที่เป็นคู่ไบร์ทวินที่ดังๆอ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
I'll go with you.
Is it okay if I go alone?
หล่อเนาะไบร์ทวินนี่คือวายเนาะ
อืม
ครับวาย
Just hoping that she mentioned something to you
ซีรีส์นั้นก็คือวายแต่ อันนี้ก็เป็นพระเอกหนังเลย
before she left.
แต่ตอนนี้สองคนนั้นเล่นเหมือนจะ
Good things
ไม่ได้ แบบ
may come to an end,
ไม่ได้วายเท่าทุกวันนี้ครับพี่
อ่าอ่าเริ่ม
ครับแค่แบบจุ๊บๆกัน
อ่า
other good things
ไม่ได้แบบไม่ถึงกับ
will arrive
แต่เขาเหมือนเขาดัง
นัว
ใช่ครับ
มากนะมี
and ends.
โอ้ยเขา
คอนเสิร์ตเลยนะ
ดังมากมีแฟนคลับเยอะมาก
อ่ะอันนี้เป็นไงพี่ <coughs> ได้ดูไหมเนี่ยเมื่อกี้
ดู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 ก็ดูเป็นหนังรักนะดูเป็นหนังรักโรแมนติก
<coughs> อ่าสองเชื้อชาติมาเจอกัน
อ่าดูเป็นหนังรักเป็น อาจจะไม่ถึง comedy love อะแต่ก็แบบ
ครับ
น่ารักน่ารักหนังรักอ่ะ
อืม
ก็อันนี้จะเข้าลงในไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
ก็น่าจะต้อง
รักใต้ฟ้าเดียวกันปะ
คาด หวังจากแฟนคลับของวินเนาะ
อ่ะรักใต้ฟ้าคู่ขนาน
รักใต้ฟ้าคู่
ใช่ครับ
เออ
ขนาน ก็ต้องคาดหวัง
จากวิน
จากวินอะ
แต่จริงๆก็นี่ก็เหมือนเขาก็ไป ต่างต่างก็ฉายในเอเชียแหละน่าจะหลายประเทศน่าจะหลายประเทศ
อืมอืมอืม นางเอกอาจจะดังน่าจะดังที่ฟิลิปปินส์ด้วยเนาะน่าจะแบบเป็นคน
ครับ
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยดัง
ดัง
โอ้แต่ด้วยชื่อวินก็รอบๆบ้านเราน่าจะขายได้เยอะมากครับ
อื ม
แต่กูไม่ค่อยเข้าใจนะเขาดังมาจากเขาเป็นคู่จิ้นหนังวาย
เหมือนมาเดินรอบรอบหมู่บ้าน ครับ
แล้วตอนนี้แฟนคลับเขาจะยัง support เขาอยู่หรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้ไม่ทั้งคู่นะหมายถึงทั้งคู่ไม่ได้เป็นวายแล้วอ่ะ
แต่ ของไบร์ทวินจะต่างกับบิวกินนิดหนึ่งพี่จากที่ความรู้สึกนะพี่
อ่า
อืม
อย่างคู่บิวกินกับพีพีจะดูน่ารักเป็นคู่ก็จะดูน่ารัก ในแบบของเขา แต่พวกเนี้ยแฟนคลับของเขาจะแบบแฟนคลับใครแฟนคลับมันค่อนข้างจะเยอะ
อ่า
อ๋อ
กว่า
อ่า
ไม่ได้กินเป็นคู่แบบของพีพีกับบิวกิน
คือ คือก็คือหนังวายซีรีส์วายคนไทยก็จะเป็นผู้หญิงดู100%
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็แยกแยะแหละว่าเขาชื่นชอบเป็นตัวบุคคล
อ่า
อืมก็คือจิ้นไปเหมือนแบบณเหตุการณ์นั้นๆอะไรอย่างนี้นะ
อ่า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 
แต่ดูดูแล้วน่าดูนะเพลงเพลิงภาพเพิ่มสวยนะ
เป็นหนังรัก
ดูเงาเงาดี
หนังรักโรแมนติกอ่ะเป็น
อืมเป็นดราม่าเป็นโรแมนติกดราม่า
เฟรมสวยหลายเฟรมเลยนะเราว่า
ใช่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 
มีองค์ประกอบของหนังรักที่ดีหลายอย่างอ่ะ
แต่ดูเป็นก็คือเป็นหนังฟิลิปปินส์เลยแหละถูกไหมเพราะ
ครับ
อืมอืมอืม
ด้วยทีมงานด้วย director
แปลว่ามันจะมีพูดไทยเพราะตะกี้เราเห็นเนาะมีพูดไทยมีพูดอังกฤษ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
อาจจะมีพูดตากาล็อกนิดหน่อย
มี น่าจะมีแล้วเมื่อกี้ซาวแท็กก็เป็นภาษาจีนด้วย
อ่าอ่าอ่า
อีหยังว่ามากอ่ะ
แม่งละนะ
เหมือนมูดมูนี่เคยเห็นมาริโอคนหนึ่งที่เคยไปเล่น
อ๋อเออเออเออที่หม่งเห็ด
อ่า
อ๋อคนละ
ไม่ใช่ครับ
มันมี
โอโทษ
ก็จะเป็นคล้ายๆไงมาริโอไปคนเดียวอะไรเงี้ยฮะ
เออเออมีช่วงหนึ่งเขาไปดังที่ฟิลิปปินส์ใช่ใช่
ที่ใส่เอี้ยมแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยนางเอกเราว่าน่ารักนะ
ก็ นางเอกฟิลิปปินส์
นี่พอเป็นฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยเรานึกถึงพี่ปีเตอร์พี่ปีเตอร์ผู้กำกับอ่ะ
ครับ อ่าทำไมพี่
ปีเตอร์มานาพี่ปีเตอร์ที่กำกับหนังเรื่อง Burn คนไฟลุก999ต่อติดตายอะเนาะ
อ๋อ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 ครับ
แล้วก็
เป็นไงพี่
เขาเป็นผู้กำกับโฆษณา
อ่าอ่าอ่าอา
แล้วพี่ปีเตอร์ไปกำกับหนังโฆษณาที่ฟิลิปปินส์
เอาเหรอ
จะบินกลับ
รับจ็อบเหรอเออเออ
เออจะบินกลับ
ครับ
ไอ้ที่ตอนนั้นเขาประท้วงที่ประเทศเราปิดสนามบินจำได้ไหม
อ๋อยุคนั้นที่ปิดอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อกลับมาไม่ได้
เออ พี่ปีเตอร์กลับไม่ได้เคว้งอยู่ที่ฟิลิปปินส์
ทำไงพี่ เอาเหรอ
ปรากฏมีโปรดิวเซอร์ที่เขาจ้างมันไปกำกับหนังอ่ะสงสารมัน
เออ เออ
พามันไปเที่ยว
อ๋อในเอ้า
เมาได้กัน
อันนี้เรื่อง
เรื่องจริงเลย
ลับหรือเปล่า ไม่เรื่องลับเปล่า
ไม่รับไม่รับ
เปิดเผยได้
ได้กันเสร็จพี่ปีเตอร์ก็กลับมาไม่ได้คิดอะไรเฮียกูไปทำงานได้หญิงก็เป็นเรื่องปกติของคน
เออเออ
แบบเออแหละ
เดี๋ยว เกี่ยวอะไรกันวะพี่เดี๋ยว
ผ่านไปแบบ
นี่เขาให้เราเปล่าเนี่ย
ผ่านไป2-3 เดือน
เออ
แม่งกูตัดหนังให้เขาเขาก็ ทำหน้าเครียดๆ
เออ
พี่ปีเตอร์เป็นเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยชื่อพอลลิน พอลลินแม่งท้องเฮ้ย ได้ลูก
เอาจริงเหรอ
แฝดด้วย
โอ้
ทุกวันนี้ก็แต่งงานเป็นครอบครัวอยู่อเมริกากัน
เอาเหรอเอาอยู่อเมริกาแล้วเหรออ่ะอันนี้เข้าลงแล้วไปดูกันได้
อ่า
ไปให้กำลังใจวินกัน